สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในรายการ Horolive รายการที่จะช่วยให้คุณตรวจเช็คดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง ทางช่อง New Vision Plus แห่งนี้ค่ะ และวันนี้ก็เป็นรายการ Horolive By หนุ่ม เราก็อยู่ร่วมกับนักพยากรณ์ชื่อดังประจำวันจันทร์ของเรา ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงแชมป์จากเวทีศึกชิงเจ้าหมอดูซีซั่นสอง แล้วก็เป็นรองแชมป์จากเวทีศึกชิงเจ้าหมอดูแห่งเอเชียค่ะ นั่นก็คืออาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวอาจารย์ก่อนดีกว่าค่ะทำไมถึงได้ฉายาว่าอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาคะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ เนื่องจากว่าคำทำนายของผมนะครับ ผมสามารถมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แล้วก็ได้ยินในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยินนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสถานที่ครับ
อืม ค่ะ
สถานที่เนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้ทั่วโลกในเวลาพริบตา
อืม
อย่างต่างจังหวัดต่างๆก็ได้ หรือต่างประเทศก็ได้
ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับ
โอ้
เขาเลยมีพี่ๆ แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ฉายาว่าอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาครับ
อืม แล้วอาจารย์เริ่มแบบเอ่อสามารถมองเห็นสถานที่ต่างๆเนี่ย
ครับ
คือมีมีเซนส์ทางด้านนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์
ครับ ถ้าเซนส์จริงๆต้องบอกว่ามีตั้งแต่เด็กๆ แต่ที่เด่นชัดมากก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมีความแรงมากชนิดที่ว่านึกว่าฝนตกฝนตก นึกว่าฝนหยุดฝนหยุดครับ
อืมเหมือนกับอาจารย์ก็มองเห็นเอ่อเหมือนสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็น
ครับ ครับ
ได้เยอะมาก
ก็คือตอนนั้นพอมีเซนส์ขึ้นมาแล้วก็นึกสิ่งต่างๆเนี่ยก็เกิดขึ้นมา แล้วก็มีลางสังหรณ์ลางบอกเหตุนะครับ
อืม
โดยเฉพาะมีเหตุการณ์ที่ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมามีคนเสียชีวิต พอผ่านไปในที่ตรงนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
คืออันนี้อาจารย์รู้ได้เองหรือว่าไปศึกษาหรือว่ามีคนสอนมาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันเห็นเป็นมโนภาพขึ้นมาครับเป็นในลักษณะภาพเหมือนจอคอมพิวเตอร์นะครับ
อ๋อ
เห็นเป็นภาพต่างๆนะครับ และในช่วงนั้นเนี่ยผมก็เริ่มทำนายทายทัก เพื่อนคนแรกที่ผมทำนายไปเนี่ย ผมบอกว่าคนนี้จะได้เป็นตำรวจอย่างแน่นอนเขาสอบตำรวจครั้งแรกก็ได้เป็นเลยครับแล้วเขาอีกคนหนึ่งเนี่ยได้ทำนายว่าเขาจะได้แฟนก่อนเพื่อนในกลุ่มนะครับ
อืม อืม
และจะได้ลูกผู้ชายคนผู้หญิงคนเดี๋ยวนี้เขาก็ได้ลูกผู้ชายคนผู้หญิงคนนะครับ
อืม อืม
ครับ
ก็คือเหมือนกับมันเป็นมโนภาพขึ้นมาที่อาจารย์เห็นอันนี้เห็นเห็นตอนเอ่อหลายคนอาจจะถามว่าแบบเห็นในฝันหรือว่าเห็นตอนที่แบบนั่งนึกนั่งหลับตาแล้วเห็นคะอาจารย์
ครับ ครับเป็นสองลักษณะก็คือว่าขณะที่หลับตาก็สามารถเห็นเป็นภาพได้หรือใช้ในตาเปล่าแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับในลักษณะของบุคคลที่เดินเข้ามา
อืม
ในช่วงแรกก็คือมีความแรงมากชนิดที่ว่าคนที่เดินเข้ามาสามารถล่วงรู้ได้ว่าคนนี้เกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรครับ
อืม
ซึ่งมันแรงจนน่ากลัว
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างสมมุติว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคนมาหาผมกี่คนและจะคุยเรื่องอะไรบ้างก็สามารถรู้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
และในตอนนั้นก็เลย คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมือนเป็นคนปกติก็เลย
อาจจะมันกลัวตัวเองด้วย
ใช่ครับก็เลยตั้งจิตหมายว่าขอให้เราดำรงชีวิตเหมือนคนปกติโดยทั่วไปแต่ยามใดที่พิเศษก็ขอให้พิเศษอย่างเต็มที่ครับ
อืม ค่ะแล้วครั้งครั้งแรกที่อาจารย์รู้ได้นะคะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับอาจารย์คะที่รู้ว่าแบบเรารู้สึกว่าเรามีมีของหรือว่ามีเซนส์ในทางด้านนี้ค่ะอาจารย์
ครับ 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 ก็เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยมีพระอยู่หลายองค์ประมาณห้าสิบกว่าองค์ครับ
คือเป็นพระเครื่องหรือว่าพระพระเครื่อง
พระเครื่องครับ ก็เลยเอาพระเครื่องนี่มาปลุกเสก
ปลุกเสกเองเลย
ตอนนั้นคือมีคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่อยู่ หน้าวัดตอนนั้นผมผมต้องเล่านิดนึงก่อนว่าผมเนี่ยได้พักอยู่ที่วัดเกาะเจียกในจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมได้เรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง
อืม
แล้วก็มีพระหลายองค์และมี คุณคุณลุงเนี่ยแหละนะครับเป็นคนที่ปลุกพระได้
ค่ะ
ก็เลยรบกวนให้ปลุกพระแต่ว่าคุณลุงไม่ว่างนะครับไม่ว่างแล้วก็บอกว่าปลุกพระนี่เหนื่อยก็เลยให้คาถามานะครับพอให้คาถามาก็ด้วยความร้อนวิชา
อืม ค่ะ อืมลองเลย
ก็มามาปลุก ใช่ครับพอเริ่มปลุกเสกพระเนี่ยมันเหมือนกับจิตเราเนี่ย เหมือนปลุกขึ้นมาด้วยนะครับครับ
ค่ะ อืมก็พอลองปลุกพระลองปลุกเสกพระเนี่ยก็เลยทำให้เรารู้ว่า
ครับ ครับ
เหมือนกับแล้วอาจารย์ทดลองยังไงคะว่าพระที่เราปลุกเนี่ยมันมันเอ่อสิ่งที่เราปลุกไปเนี่ยได้ใช้ได้ผลจริงๆอะค่ะ
ครับ คือในการปลุกเนี่ยก็บริกรรมคาถาโดยการเอาพระใส่ไว้ในมือนะครับ
ค่ะ
แล้ว รู้สึกว่าจะสั่นทั้งตัว
อืม
ครับสั่นแบบโยกไปมาไปมาแบบนี้ฮะ แล้วก็เรากำหนดด้วยจิตว่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระแท้หรือพระปลอมถ้าพระแท้เนี่ยไอ้ตีที่หน้าอกหรือตีในส่วนร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งครับตามที่กำหนด
อืม แล้วจะไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราตี เหมือนมือไปไปโดยอัตโนมัติครับแล้วก็เราก็ถามในจิตตลอดนะครับ
อืม
จนกระทั่งว่า ปลุกเยอะเกินไปนะครับ
อืม
ทำให้รู้สึกปวดหัวอย่างหนักครับ
พระตั้งห้าสิบองค์ด้วยนะคะอาจารย์มันก็ควรจะเยอะอยู่
ครับเขาปลุกทีละสองสาม
ในการปลุก
องค์หรือทีละองค์ครับ
โอ้ ก็หลายรอบอยู่เลยนะคะแล้วตอนที่ครั้งแรกที่อาจารย์คิดว่าจะปลุกเนี่ยเหมือนอาจารย์รู้สึกว่ามีอะไรมาดลใจหรือเปล่าหรือว่าด้วยความคึกคะนองของเราเองคะที่อยากจะปลุกพระในครั้งแรกครั้งนั้นนะคะ
ครับ คือ ด้วยอยากจะรู้พุทธคุณของพระว่าเป็นทางด้านเมตตา
อืม
ทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันจาตรีหรือด้านใดนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะปลุกขึ้นมาตอนแรกก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับปลุกใน ในการภาวนาคาถาครั้งแรกเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ครั้งที่สองเนี่ยสั่นทั้งตัวซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาก็เลยบอกว่าพระเนี่ยมีความขลังแล้วล่ะ
อืม อืมหลังจากนั้นก็เหมือนกับรู้ตัวเองเลยว่าเราต้องมีเซนส์หรือว่าต้องมีอะไรสักอย่างในด้านด้านพุทธคุณหรือไม่ก็ทางด้านของจิตโลกจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะผู้ชายคนนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเยอะนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันต่อว่าอาจารย์หนุ่มคนนี้จะมีดีกรีหรือว่ามีความรู้ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไสยศาสตร์ยังไงอีกบ้างแล้วก็ช่วงหน้าค่ะทางรายการ
ครับ ครับ ครับ
Horolive By หนุ่มของเราจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ